อันนี้
ที่นี่นะ
แล้วใครเป็น
มีแค่ชายชาตรีเท่านั้นที่จะอยู่รอด
สปีกเกอร์
ก้อนมึงอยู่ไหนก้อน
กูอยู่กับบวย
บวยอยู่ไหน
เอากูเอาขอโทษนะพี่ขอโทษ
คนถือมีด
ตาย
เอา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 
เอาเอาเอา
ไปไหน
อย่าไปไล่กูอย่าไปไล่กูก่อนไปไล่คนอื่นไปไล่คนอื่นแล้วก่อน
มึงมาตีกู
ไปไหนไอเนี่ยนี่
ทำไมมันวิ่งช้า
ไม่นะ
มันขึ้นยังไงอ่ะ
บันไดบันไดบันได
กูหายเป็นแล้วกูหายเป็นแล้ว
เดี๋ยวนะ
เราเป็นโควิดแล้วเหรอ
กูหายเป็นแล้วกูหายเป็นแล้ว ตบเต็มเลยนิกตายเพราะกู
ไม่นะกรฆ่าเพื่อนตัวเอง
เออขึ้นเดินแทะตั้งนาทีนึงเลยเหรอ
แล้วทำไมต้องเป็นกูที่ตายวะเนี่ยกูไม่เข้าใจ
แล้ว
โดนฮีดโบโดนฮีดอ้า
อยู่ไหนกันอยู่ไหนกัน
เดี๋ยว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 
โดนขี้
เปิดไอ้เหี้ยอะไรวะเนี่ย
ใครอยู่ไหนกันอะ
คีบข้ามคีบข้าม
มันมามันมามันมา
โอ้ยขึ้นไม่ได้
โอ้โห
อยากหมดเลือดอยากหมดเลือด
เลือด
ปุ่นชื่อว่าอะไรเนี่ย
เลือดยายา
ฮัลโหลฮัลโหล
ญี่ปุ่นมึงชื่อว่าอะไรนะ
กูต้องกูต้อง
ฮัลโหลฮัลโหล
ญี่ปุ่นปุ่นมึงชื่อว่าอะไรนะปุ่น
ชื่อว่า
What's your name? What's your name? What's your name?
ภูเหรอ
โอ้วันนี้โอ้
ตาย
No, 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 no. Don't push, don't push.
Don't push, don't push. I got ten H P left, bro. I'm gonna die if you push me now.
เซอร์ชู
โอ้ยเอ้ยกูตาย
มันเก็บยังไง
เต็มไหม
กดกด E กด E มันมันจะได้กระสุนตามคนที่ตายอยู่ตรงพื้นน่ะ
คืออะไรอ่ะ Toxic Train
ตายแล้วเหรอ
ตายแล้ว
ไม่ตกอ่ะกูกูยังอยู่อยู่
กูยังอยู่กูยังอยู่
อ๋อ
อ๋อ
อ๋ออันนี้คือต้องเอาไม้ไปตีป่ะคนที่แบบเป็นไอเนี่ยเบอร์ตอนนี้
ตกไหมไม่ตก
It was at this moment that he knew. He fucked up.
ก่อนอยู่ไหนวะหาก่อนไม่เจอ
เฮ้ยเฮ้ยกูตกกูตกกูตก
เป็นอะไรวะโยโย่ได้ไม้ไปแล้วนะคะตอนนี้เขาได้ทำการกระโดดข้ามรถไฟเอ
เก็บไม้ทำไมมันต้องให้ไม้เขาปะ
เขากำลังส่งไปต่อต้องส่งต่อเขาก็
They ask you how you are, you just have to say that you're fine when you're not really fine.
Uh.